อะไรนะ
ควักมันควักมันควักมันควักเอาเลยปะ
เอาเลย
ได้
เอ้ย
เออแล้วไม่ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยหยุดหยุด หยุด แกหยุดนะเว้ย แกหยุด เพื่อนฉันบอกเอาตังค์ให้แกทำไมไม่เอาตังค์ให้มันวะ ฮะ
เร็ว อย่ากูปู
A few moments later.
อ๋อครับพี่ครับ เย็นเลยเพื่อนอากาศร้อน
เฮ้ยจอร์เจน่า
ก็ได้เหรอ
ใช่โอ้เราเจอกันอีกเหรอ
เออโอเค
โอ้
เดี๋ยวขอเสิร์ฟอาหารก่อนนะจะ
โอเค
ชำระเป็นเงินสดหรือว่าบัตรบัตรดีคะ
ดูก่อนแล้ว
ค่ะวันนี้ชอบเลขอะไรเอ่ย
อยู่ด้านนอกร้านนะ
อะไรครับ
วันนี้ชอบเลขอะไรคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวนะ
ผมขอกรุณาพวกคุณทุกคนเดี๋ยวช่วยออกมาหน้าเคาน์เตอร์หน่อยครับผม
โอเค
งานราชการ
ลุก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 
ตายแล้ว
ก็
อะไรวะเนี่ย
มีเหมือนจะมี
ผู้หญิงไม่ต้องครับผมผู้หญิงไม่ต้องแต่ออกจากเคาน์เตอร์ก่อนไปอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดขอผู้ชายทั้งหมดในร้านมาอยู่ตรงนี้หน่อย
เหมือนจะมีคนที่มีหมายจับเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ใช่ยังไงก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้กันก่อน
โอเคสองคนเดินมานี่เลย
มือกับเจ้าหน้าที่
What?
สักหน่อย
เดินมาเดินมา
ขอให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่ก่อนนะอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะ
โอเคเดี๋ยวเข้าแถวตรงนี้
What?
นายด้วยเพื่อนมาเข้าแถวหน่อย
โอเคเดี๋ยวแจ้งชื่อเริ่มจากซ้ายสุดก่อนนะ
อ๋อผมอยู่ใต้เดโก้น่ะมาจากไวท์วูด
ปัก
โชว์ตัวประชาชนให้ดูหน่อย
เดี๋ยว
อะไร
มาดิ เราเหมือนเราเป็นพระเอกของเราแล้ว
หันหลังหน่อยคุณโยตะเพื่อนนายด้วย ไอ้พวกนี้ขับไอ้จักรยานมา
โอเคพวกคุณสองคนถูกจับ และตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุกราดยิงที่ร้านสตาร์ไลท์หันไปหันไปหันไป
What?
กาดยิงอะไรกันน่ะไม่เข้าใจ
ไปรับฟังข้อกล่าวหาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เราทำการสอบสวนก่อนใช่ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเราต้องใส่กุญแจมือนะ
มันก็เห็นหน้า
อ๋อ
ไม่ต้องหันมา
ไม่ต้องหัน
ไม่ต้องหันมา
ไป
หันไปฝั่งนู้นไป
What the fuck?
แล้วคนเราตัดตัว
Shut up bro.
เฮ้ย
ผมแค่เด็กเองอะ
พ่อจะทำอะไรผมได้ไหมเนี่ย
ผมแค่เด็กเองนะ
ฝั่งนี้
No จอแดน
ที่นะครับผมไอ้เพิร์
ช่วยฉันด้วยจอร์จิน่า ฉันไม่ผิดนะพวก
อะไรนะ
ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ที่เดิมนะไปไป
มาดูสิมีอะไรหรือเปล่า
What the fuck bro แกไปทำอะไรมาวะโจเซแมน
ปืน
ลาก่อนจอแดน
ลาก่อนจอร์เจน่า
When we fuck, she leave. I hate to say, but it's that simple. These not Amiri jeans. Baby, these is about me them. I got my tool out. Oh, they don't think about playing around. I get too high, and I don't plan on coming down. 200 on the dash. I take the police on the chase. Friends falling up. I see it happen every day.